หลอนก่อนเล่า โชคหมานจริงๆเว้ยไม่ต้องออกไปตามหาให้ยุ่งยาก อยู่นิ่งๆนะเว้ย หมับเข้าให้ กบของข้าเว้ยกบเลี้ยงนะรู้จักไหมเสียงของใครบางคนทำให้ลุงอ้วนต้องฉงนแล้วก็ตกใจเล็กน้อย อะไรวะกบเลี้ยง ก็บอกแล้วไงว่าให้ไปกบของข้า ว่าแต่ว่าลุงเป็นใครเนี่ยรู้จักกับตาสีหรือเปล่าทำไมถึงหน้าเหมือนกันขนาดนี้เรา ลุงอ้วนนั้นนึกย้อนไปไกลสมัยที่ยังเป็นเด็ก ไปนะเว้ยกบเลี้ยงนะอย่ามาจับของข้าไอ้อ้วน ว่าแต่คงไม่ใช่อย่างที่ข้าคิดใช่ไหมเนี่ย จากเมื่อกี้ยังเป็นคนหน้าคล้ายกับตาสีแต่ตอนนี้กลายเป็นผีหัวกบไปซะแล้ว เมื่อเจ้าอสุรกายในร่างกบเดินเข้ามาหาลุงอ้วนก็ต้องรีบวิ่งหนีไป ก็นี่แหละเว้ยที่ข้าเจอเมื่อคืนก่อนนะ โอ้ยถ้าอย่างนั้นไอ้ในจานนี้ก็ โธ่ลูกพี่ก็แค่แกงคั่วกบนะ นั่นนะสิหรือว่าจะเป็นผัดเผ็ดกบไอ้สมถึกมันคงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกเว้ยก็นั่นนะสิ ก็ว่าไปเอาของมันมามันจะไม่ตามมาหรือไงเล่า ว่าแต่ไอ้ลุงสีหรือว่าตาสีดีเป็นคนยังไงเล่าลุงอ้วนนิสัยแกนะก็โหดเข้าไส้อยู่นะบางทีแกก็กระเทิบกบเล่นไอ้ตัวเล็กตัวน้อยนะ อย่าหวังว่ามันจะได้เติบโตแล้วนะ บางทีแกก็ชอบหักขากบเล่นหรือไม่ก็หัวไปทางขาไปทางนั่นละ ถ้าตัวไหนเป็นพ่อแม่พันธุ์แกก็จะจับไปตัวใหญ่ๆนะบางทีก็เหน็บไว้ตรงชายพกตรงสะเอวอะไรอย่างนั้นนะ หรือบางตัวก็สวยหน่อยไปอยู่ตรงก้นกันนั่นละโอ้ยมันจะไม่เหม็นตายหรือไงวะนั่นนะ ว่าแต่ใครซัดกับแก้มจะหมดเกลี้ยงล่ะเนี่ย โอ้ยพวกนี้เนี่ยนะนี่ลุงอ้วนว่าแต่ไอ้ผีเปรตกบนั่นนะมันออกมาตอนไหนเล่าข้าก็ไม่รู้ว่ะหรือว่ามันจะชอบฝนตกก็ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ไอ้สมหน้าไอ้สมตุ๋ยรีบยกโว้ยเมื่อเสบียงหมดน้ำหมักในไหก็ถูกยกซดจนหมดเหมือนกันลุงอ้วนก็เดินกลับบ้านไปส่วนพวกสามสมก็ต้องมีที่หมายที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ และฝนเทียมจากแผนการของพี่สมถึกก็ได้จัดการปล่อยลงสู่พื้นดินในที่ที่ลุงอ้วนได้กล่าวเล่าถึงว่ามีผีเปรตกบโผล่ออกมาในขณะที่พี่สมถึกและไอ้สมตุ๋ยเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรแต่ไอ้สมหน้าหน้าตาไม่ค่อยจะสู้ดีนัก โอ้ยฝนตกลงมาจริงๆเหรอเนี่ยและจู่ๆก็มีกบตัวน้อยโผล่ออกมา และแหละลูกพี่สมถึกกบผีโผล่มาแล้วแน่ๆโถ่ไอ้สมหน้าตัวเท่าฝ่ามือเนี่ยนะกบผี อีแบบนี้แล้วก็ได้ต้มยำเป็นถ้วยแล้วเว้ย พี่สมถึกไม่ได้สนใจเรื่องผีซะแล้วเพราะจับกบแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับ ไปโว้ยแยกย้ายกลับบ้านเดี๋ยวเป็นไข้ โห หลอกข้ามาจับกบหรือเปล่าล่ะเนี่ย เข้าไปก่อนนะไอ้สมหน้ารอข้าด้วยสิว่าไอ้สมตุ๋ย แต่เมื่อทั้งสามไปแล้วตาสีผีกบก็ได้โผล่ออกมา กบของข้า มันค่อยๆกลายร่างเป็นกบก่อนที่จะกระโดดตามแก๊งสามสมไป เมื่อมาถึงที่หมายมันก็ขยายร่างใหญ่ขึ้น ก่อนที่จะกระโดดเข้าไปชนกับตัวบ้าน โอ้ยสมหน้าตื่นโว้ยพายุเข้าหรือไงเนี่ย และจู่ๆจากบ้านที่โยกก็นิ่งสงบลง เดี๋ยวข้าออกไปดูข้างนอกหน่อยนะโว้ย เอาเจ้ากบเอ็งออกมาจากตะข้องได้ยังไงล่ะเนี่ย ว่าแต่ทำไมเมื่อกี้มันตัวเล็กกว่านี้วะอ๋อ เอ็งคงเป็นเมียมันละสิท่า ดีเลยข้าจะได้ผัดเผ็ดเพิ่มอีกจานหรือว่าสองจานกันแน่นะ มาถึงขั้นนี้พี่สมถึกก็ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรคิดถึงว่าจะกินแต่กบอย่างเดียว อ้าวอยู่ดีๆทำไมมีควันลุกขึ้นมาอย่างนั้นเล่า ไอ้สมหน้าได้ยินพี่สมถึกพูดก็เดินออกมาดู และก็ต้องตกใจที่เห็นกบตัวเท่ากับฝาหม้อ ลูกพี่สมถึกอันนี้มันน่าจะเป็นผีกบแล้วแหละ โอ้ยตัวเท่าลูกหมาถ้าเป็นผีจริงข้าเตะกระเด็นแล้วนะ และเจ้าผีกบนั้นมันก็ได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นคน นั่นก็คือตาสีก่อนที่จะได้พูดบางอย่างออกมา อับ อับ เหมือนว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของตาสีทำให้พี่สมถึกและไอ้สมหน้าต่างก็ตกใจวิ่งหนีไป ผีลุงสีในชุดคอสเพย์กบเกโลเดินไล่หลังพี่สมถึกไล่สมหน้าอย่างกระชั้นชิดด้วยความมืดและฝนก็ตกลงมาไอ้สมหน้าวิ่งไปไหนไม่รู้ส่วนพี่สมถึกนั้นดันวิ่งไปสะดุดก้อนหินแล้วก็ล้มลงไปแบบไม่เป็นท่า โอ้ยสวยจังโว้ย โธ่ไอ้สมถึกนะไอ้สมถึกจากจะกินกบต้องมาเป็นอาหารกบหรือไงล่ะเนี่ยเรา เจ้าผีเปรตกบเดินเข้ามาหาพี่สมถึกอย่างช้าๆแต่โชคยังดีว่ามีใครบางคนโผล่ออกมา หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้สมถึกระวังหัว ลุงแหบมาได้ยังไงเนี่ย มีดหมอที่อยู่ในมือนั้นอักขระมีแสงวูบวาบเหมือนกับว่าเสกของมาจากบ้านแล้วไม่รอช้าลุงแหบก็ขว้างมีดแหวกอากาศไปเหมือนกับบังคับโดนยังไงอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามีดหมอนั้นแหวกอากาศไปไม่ถึงตกลงต่อหน้าของพี่สมถึก โอ้ยเกือบสู่ขิตแล้วเรา ไอ้สมถึกระวังข้างหลัง ข้างหน้าก็ลุ้นว่ามีดหมอจะมาปักหัวตัวเองหรือเปล่าข้างหลังเจ้าผีกบก็ออกลวดลายแม่ไม้มวยไทย แต่แค่เพียงเสี้ยววินาทีพี่สมถึกก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับบรรจงปักมีดเข้าไปเสียงดังฉับ ดีขอโทษด้วยนะข้าจำเป็นต้องทำแบบนี้นะ เจ้าผีกบก็ยังงงอยู่ว่าโดนอะไรตรงไหนเพียงแต่ว่ามีควันลุกออกมาจากด้านหลัง มีดหมอนั้นเสียบระหว่างร่องก้นหรือว่าร่องดากเรียกง่ายๆว่าปักไปที่ก้นกบ ข้าก็เห็นว่าตอนมีชีวิตเอากบไปซุกไว้ตรงนั้นเนี่ยนะ เมื่อโดนมีดหมอก็กลายร่างเป็นกบตัวใหญ่ก่อนที่จะถูกไฟลุกไหม้แล้วก็หายไป ส่วนวิญญาณของตาสีก็ได้โผล่ออกมา ข้าหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วขอบใจเองมากนะ ถ้าไม่เป็นเวรกรรมก็คงจะเป็นคำสาปละนะตายแล้วถึงได้มาเป็นผีกบอยู่ตรงนี้เออเหอว่าแต่ลุงแหบมาได้ยังไงล่ะเนี่ยแล้วกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เล่า ก็กลับมาพร้อมกับอาจารย์สมใจนั่นแหละพอดีว่าเจอไอ้สมตุ๋ยมันมาเล่าให้ฟังนะก็เลยลองออกมาดูตรงนี้หน่อยนะ โชคดีแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเนี่ยเกือบได้เป็นอาหารกบแล้วสิเรา และขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้นกบตัวใหญ่ก็ได้โผล่ออกมางั้นข้ากลับก่อนละนะว่าแต่ไอ้สมหน้าเนี่ยป่านนี้มันคงวิ่งเตลิดไปไหนต่อไหนแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็พรุ่งนี้ข้าจะแกงกบไปถวายพระอาจารย์สมใจแล้วกันนะเพื่อความดีจะช่วยได้บ้างจะได้ไม่ต้องตายไปแล้วกลายเป็นผีกบอย่างตาสียังไงเล่า การเอาชีวิตของสัตว์มาเป็นอาหารเพื่อต่ออายุตามวัฏจักรหรือกลไกของโลกมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ถ้าไปเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยไปคุมกำเนิดไม่ให้มันเกิดมาอีกทั้งยังเที่ยวระรานหวงข้าวหวงของที่ไม่ใช่ของตัวเองอีกด้วยเมื่อตายไปก็เลยต้องไปรับกรรมและก็ไม่ใช่แค่เพียงว่าไปใส่ชุดคอสเพย์เปรตเท่ๆร่างกายนั้นยังถูกกัดกินไปด้วยไฟนรกผิวหนังก็ไหม้เกรียม วันอาทิตย์พรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมมีคลิปใหม่ให้ได้รับชมส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปพบสิ่งที่น่าสนใจท้ายคลิปผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าลาไปก่อนสวัสดีครับ Wow.
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้า ผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึง ใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ย ลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะ พี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอัน ไปก่อนละ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ